สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านทุ่งนะคะจะมาเล่า เกี่ยวกับประโยชน์ดีๆของเนื้อมะละกอนะคะจำนวน 5 ข้อนะคะที่ว่าคัดมาเน้นๆมาเพื่อเพื่อนๆเลยนะคะ การทานมะละกอนะคะ ทานได้ทั้งดิบๆแบบนี้นะคะ ก็นำมาตำส้มตำนะคะแซ่บหลายนะคะ และก็ยังนำเนื้อมะละกอมาทำแกงส้ม เป็นอาหารคาวอาหารหวาน ได้สารพัดเมนูนะคะ เป็นเมนูโปรด ของเพื่อนๆหลายๆท่านเลยนะคะ สำหรับเนื้อมะละกอนะคะ เพื่อนๆก็ให้แนะนำนะคะทาน สดใหม่เลยนะคะ ถ้าเป็นเนื้อมะละกอที่เริ่มมีสีแดงฉ่ำแบบนี้นะคะ แสดงว่าเขาจะเริ่มสุก หรือเริ่มเละเกินไป อันนี้ไม่เหมาะแก่การทานแล้วนะคะ สำหรับ ทางด้านฝั่งขวามือนะคะที่เห็นตามภาพเนี่ย ก็จะเป็นมะละกอที่เก็บมาสดๆเลยนะคะ ขั้วของเขาก็จะยังไม่เละนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกสังเกตที่ขั้วก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ซื้อเลยนะคะ เพราะว่าประโยชน์จะยังอยู่เต็มที่เลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับประโยชน์ทั้ง 5 ข้อนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ข้อแรกนะคะ ถูกใจสาย ควบคุมน้ำหนักนะคะ หรือว่าผู้ที่ต้องการลดความอ้วนอยู่ในตอนนี้นะคะ มีมะละกอติดอยู่ในบ้านอยู่ในตู้เย็นนะคะ แนะนำนะคะให้นำมาทานเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็น ผลไม้ที่ว่า มีน้ำตาลน้อยนะคะ มีไขมันต่ำ แล้วก็ที่สำคัญมีกากใยสูงมากๆนะคะ เพื่อนๆทานเข้าไปก็จะรู้สึกอิ่ม นะคะ แล้วเขาก็จะมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆด้วยนะคะ ช่วยทำให้การขับถ่ายของเราเป็นปกติมากขึ้นนะคะ ก็จะสามารถนำมาทานได้ เป็นประจำอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ต้องการควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะเพื่อนๆ มาต่อที่ข้อ 2 กันค่ะ ข้อ 2 นี้สำหรับ เป็นการรักษาแล้วกันนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ในเนื้อมะละกอนะคะ จะมี ตัวควบคุม น้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานให้อยู่ในระดับปกตินะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานแนะนำให้หามาทานเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ในเนื้อมะละกอจะช่วยลด ระดับไขมันในเลือดนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไขมันในเส้นเลือดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ ทานยาต่อเนื่องก็จะมีผลเสียกับร่างกายนะคะ ก็ให้แนะนำมะละกอนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ แล้วเขาก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือด หัวใจได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ มาต่อที่ข้อที่ 4 นะคะ เนื้อมะละกอนะคะจะมีสารชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าสารปาเปนนะคะ จะ สามารถป้องกันหรือยับยั้ง การเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะคะ หรือว่าป้องกันการ เกิดมะเร็งได้นะคะ ในเซลล์มะเร็งบางชนิดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ดีๆเลยนะคะ มาต่อที่ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 นี่ ก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ การทานมะละกอเป็นประจำหรือแม้กระทั่งนะคะนำเนื้อมะละกอมาบดกับน้ำผึ้งนะคะ เราก็จะนำมาพอกในส่วนของผิวพรรณอาจจะเป็นผิวหน้า ลำคอหรือว่าเป็นแขนขาที่เราต้องการให้ ผิวส่วนนั้นนะคะ กลับมาเปล่งปลั่งนะคะ เพราะว่าในเนื้อของมะละกอเนี่ยจะช่วยลดปัญหาสิวนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายไปแล้วนะคะ ให้กลับมาเปล่งปลั่ง ผิวพรรณสดใสได้ตามเดิมนะคะเพื่อนๆ แต่ยังมีข้อควรระวังในการทานมะละกอมากเกินไปนะคะ อันนี้มากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายรู้สึกว่าเบื่ออาหาร เสื่องซึมนะคะ นอนไม่หลับกระวนกระวาย ผมร่วงปวดศีรษะหรือว่าท้องผูกร่วมได้ด้วยนะคะ หรือทำให้ผิวสีมีสีเหลือง ฝ่ามือสีเหลืองได้นะคะ สำหรับสตรีมีครรภ์นะคะ ก็ไม่แนะนำให้ทาน ต่อเนื่องหรือว่าสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่า ในเนื้อมะละกอสุกจะมีสารบางตัวที่ทำให้เป็นพิษต่อทารกในครรภ์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ